ซึ่งได้เรียนทราบกันแล้วว่า ในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
สงครามอายเก้าแดนไกล
ทรงเจริญพระชนมายุครบ 84 พรรษา
ใกล้เรือ ก็ที่อาสาไป
ตลอดเวลาที่พระองค์
อย่างกล่าว
เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติ
สงวนราชรักษาพระทัยที่เกิดตนแทน
พระองค์ได้ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจล้วนเป็นประโยชน์แก่ประเทศชาติ
ดีกว่าเหตุเกิดผันข้าง
โดยเฉพาะทหารผ่านศึกและครอบครัว
ขอบฟ้า จุดไฟ
อย่างอเนกอนันต์ทีเดียว
พระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5
องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก จึงได้จัดพิธีเทิดไท้องค์ราชันขึ้น โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณเป็นประธานในพิธีในวันนี้ พร้อมด้วยปลัดกระทรวงกลาโหมและผู้นำเหล่าทัพ อธิบดีกรมการปกครองและพนักงานองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก มาร่วมในพิธีนี้ด้วย
ลำดับต่อไปนะคะ เป็นพิธีเทิดไท้องค์ราชัน ซึ่งทางองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกจัดขึ้น เนื่องในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมายุครบ7 รอบ 84 พรรษาค่ะ
ค่ะและในขณะนี้นะคะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมปลัดกระทรวงกลาโหมและผู้นำเหล่าทัพนะคะอธิบดีกรมการปกครองและพนักงานองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกนะคะได้มาที่บริเวณประรำพิธีค่ะเพื่อประกอบพิธีเทิดไท้องค์ราชัน ท่านพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในฐานะนายกสภาทหารผ่านศึกนะคะ พร้อมด้วยท่านพลเอกสุชีพกิจวารีผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกค่ะ
กองผสม ตรงหน้า ต้น วันเดียว พุทธ กองผสม รี เอา
ครับในขณะนี้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้ เข้าประจำจุดหน้าพระบรมสาทิสลักษณ์
ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม พร้อมด้วยข้าราชการและทหารผ่านศึก ที่มาร่วมชุมนุมณมณฑลพิธีแห่งนี้ ล้วนมีความปลื้มปิติยินดี และต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถอย่างหาที่สุดมิได้ ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจ อัน ให้ก่อเกิดประโยชน์นานับประการแก่อาณาประชาราษฎร์โดยมิได้ทรงย่อท้อแต่ประการใด ด้วยน้ำพระทัยด้วยน้ำพระราชหฤทัยที่เปี่ยมล้นไปด้วยพระเมตตา ได้พระราชทานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เพื่อให้ราษฎรทั่วประเทศมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น นับเป็นสิริมงคล ล้นเกล้าล้นกระหม่อมของพระสงฆ์นิกรชาวไทย ที่ได้อยู่ภายใต้พระบารมี แห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปวงข้าพระพุทธเจ้า จึงมาชุมนุมพร้อมกันณที่นี้ ด้วยปณิธานอันแน่วแน่ในความรู้รักสามัคคีเป็นหนึ่งเดียวที่จะดำเนินกิจการทั้งปวงให้เกิดประโยชน์สูงสุดและเทิดทูนไว้ซึ่งสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ให้ดำรงอยู่ตลอดไป ในวโรกาสอันเป็นมหามงคลนี้ ปวงข้าพระพุทธเจ้า ขอ อานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก โปรดอภิบาล บันดาลดลให้ล้นเกล้าล้นกระหม่อมทั้งสองพระองค์ ทรงพระเกษมสำราญเจริญพระชนมพรรษายิ่งยืนนานสถิตเป็นร่มโพธิ์ทองของปวงชนชาวไทยตราบนิรันดร์กาลเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
กองผสม ตรงหน้า ตรง วันเดียว วัด กองผสม เรีย เอา
ครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้กล่าวถวายราชสดุดีนะครับ จากนั้นก็ร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม รวมทั้งผบ.เหล่าทัพกลับเข้าปารำพิธี แถวพนักงานองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกจำนวน 96 คน ก็เดินกลับไปยังหลังปารำพิธี ก็เป็นอันสิ้นสุดในที่พิธีถวายราชสดุดีในวันนี้นะครับ จากนี้ต่อไปนะครับ จะเป็นพิธีมอบ รางวัลให้กับทหารผ่านศึก ดีเด่นและสดุดีทหารผ่านศึก
ค่ะในช่วงนี้ได้มีการเชิญธงไตรรงค์และธง6กรณีสงครามขึ้นสู่ปรำพิธีนะคะ สำหรับภายในปรำพิธีนะคะนอกจากจะมีทั้งท่านผู้นำเหล่าทัพแล้วนะคะก็ยังมีทหารผ่านศึกอาวุโสทูตทหารต่างประเทศสมาคมแม่บ้านเหล่าทัพและครอบครัวของทหารผ่านศึกได้มาร่วมพิธีในวันนี้อีกด้วยค่ะ
ครับบรรดาในทหารผ่านศึกอาวุโส ที่จะขึ้นแท่นรับความเคารพในอันดับต่อไปนะครับหลังจากที่มอบของที่ระลึกแล้วก็มีพลอากาศเอกกันพิมานทิพย์ นะครับพลเอกพิชัยชินโสตพลโทเฉลิมชัยหิรัญญอาจ พลเอกเทิดศักดิ์มารม พลเอกจุไทยแสงทวีป และพลเอกอัมพลจุลานนท์นะครับ ที่เป็นนายทหารผ่านศึกที่มาร่วมพิธีในวันนี้และจะขึ้นแท่นรับความเคารพ จากทหารประจำการ เป็นผู้แทนทหารผ่านศึกในวันนี้ด้วยนะครับ
เรียนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม นายกสภาทหารผ่านศึก กระผมพลเอกสุชีพกิจวารี ผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก ในนามของผู้เข้าร่วม